สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็พบกับน้องแป้งเชียงตุงนะคะ ตอนนี้น้องแป้งมาเปิดคลิปที่กระท่อมน้อยหลังบ้านนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นี่บรรยากาศเนี่ยเป็นใจนะคะ ก็ไม่ได้เป็นใจก็ว่าไปอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ฝนตกจ้า แต่ว่าแดดเพิ่งจะออกตอนเที่ยงนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าอากาศมันเย็นๆ ครึ้มๆ ใช่ปะ เดี๋ยวก็แดดร้อน เดี๋ยวก็ฝนตกนะคะ ตอนนี้เราก็เลยจะมาเก็บพืชผักที่มีอยู่ในสวนของเราเนี่ย ไปทำกินหมูกระทะนะคะ มีอะไรเราก็จะแบบกินตามแบบธรรมชาตินะคะ มีอะไรในสวนของเราเนี่ย เดี๋ยวจะมาอัปเดตก่อนนะคะ ซึ่งน้องแป้งไม่ได้ถ่ายทำซีรีส์สวนหลังบ้านมานานมากแล้วเนาะ ก็หลังจากที่จบทริปเมืองอิง แล้วก็มางานแต่งงานนู่นนี่นั่นนะคะ ก็เราก็ไปช่วยเขา เขาก็มาช่วยเราอะไรหลายๆ อย่างแบบนี้เนาะ น้องแป้งก็เลยไม่ได้ถ่ายทำซีรีส์โคกหนองนา หรือว่าซีรีส์สวนหลังบ้านนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตนะคะ มีเวลาเนาะ เดี๋ยวให้ดูก่อน คุณนายเรามาแล้วจ้า อ้าว คุณนาย นี่ไม่ได้มาเก็บผักเหรอคะเนี่ย
เก็บอันนี้ก่อนกา ตุรุมได้เก็บ
อู้ อะไรคะเนี่ย สตรอเบอรี่แล้ว โอ้ย ไม่ใช่สิ <laughs> สตรอเบอรี่นั่นเองนะคะ
ตลอดถ้าว่าเขาก็ฮุกขิงมันเนาะ โอ้ย แดดก็ฮ้อนแล้วก็แม่
แดดร้อนมากเลย สตรอเบอรี่คือแบบ คือจริงๆ อ่ะ สตรอเบอรี่เนี่ยน้องแป้งเคยถ่ายไปแล้วนานมามากๆ แล้วเนาะ ตั้งแต่ประมาณ 4-5 เดือนแล้วมั้งเนาะคุณนายเนาะ ตอนนี้คือแบบออกลูกตลอดเลย แต่ว่าอันดับแรกเนี่ยคุณนาย เราไปดูผักก่อนไหม หิวข้าวเที่ยงแล้วจ้า แต่ว่าอันนี้ของลบใช่ไหม เดี๋ยวเราเก็บ ช่วยกันเก็บก่อน
อโลเลียด
แดดมาแล้ว เหมือนไฟฉาย เวลาแดดใช่ไหม ก็เหมือนไฟฉายเลยนะคะ พี่น้องไต ไปพาไปเก็บผักหน่อย
เก็บผักอะไร
เก็บผักอะไรนะคะ
เก็บผักอะไรดี
เก็บผักอะไรคะคุณนาย อันนี้คือมีผักอะไร อันนี้มีอะไรเนี่ย
ขิง
ขิงเหรอ ฮะ ต้นหญ้าก็เยอะมากเลย อันนี้ผักอะไรเนี่ย ภาษาไทยเขาจะเรียกว่าผักอะไร คือมันออกเองอะ คือแบบพันธุ์มันจะตกตรงนี้ใช่ป่ะ มันก็เลยออกมาแบบเยอะมาก ที่เขากินกับอะไรเนี่ยคุณแม่ ผักจะหาน กำไตเฮาตี้ฮอกว่าผักจะหานนะคะ แล้วก็นี่ผักกี โอโลแม่ แดดออกมานะ จะไคร้ นอกกุ้มมาบันแม่วะ แล้วก็น้ำนี่คือแบบเข้ามาในสวนแล้วจ้า นี่ผักชีวัว อันนี้เราก็จะไปกินกับหมูกระทะได้นะคะเนี่ย อุ้ย ในสวนเรามีผักคาวตองวะเนี่ย ตอนนี้ แดดร้อนมาก โอ้โห ขออยู่ที่ร่มนิดนึง แดดร้อนมาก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 นะคะ คุณนายเก็บผักก่อนไหมอ่ะสตรอเบอรี่เนี่ยเป็นของลบเดี๋ยวเราช่วยกันเก็บ คือจะมีผักอะไรนางแป้งไม่ได้เข้าโซนนานก็เลยคือแบบ <laughs> สลึมสลืออยู่ตอนนี้นะคะ มาดูหน้าตาหมูกระทะของเราจะเป็นยังไงนะหิวหิวหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ พักหน่อย พักหน่อย ผักจะหั่นนะ โอ้โห ฝักทองนี่ก็คือออกแล้วนะจ๊ะนี่ดูต้นยอดก่อน ผักนี่คือออกธรรมชาติเนี่ยมักจะมีแบบรสชาติของธรรมชาติเนี่ยกินคือแบบมันอร่อยมากนะคะ เนี่ย แล้วก็มีทั้งนี่น่าจะเป็นยอดตำลึงหรือเปล่าถ้าน้องแป้งจำไม่ผิดภาษาไทยนะคะ แต่ว่าภาษาบ้านน้องแป้งเนี่ยจะเรียกว่าผักเนื้อไก่ค่ะ แม้ผักคีโวนี่ก็เก็บได้เนี่ย น้องแป้งรู้สึกว่าในประเทศไทยน่าจะไม่มีนะคะ อันเนี้ย
นี่ค่ะ
ไม่มีมั้งภาคเหนือน่าจะมีภาคเหนือ ภาคกลางเนี่ยไม่น่าจะมีเนาะ ในส่วนของเรา นี่ อันนี้ก็เรียกว่าผักขมแคมผักขมแคมจังมันจะออกขมๆนิดหนึ่งอะ ยอดผักขมแคม คนที่นี่เขาก็จะกินกับลาบนะคะ อร่อยมากลาบคนเชียงตุงเนี่ยจะใส่มะแขวนด้วยนะคะ นี่
ด้วยกัน
ไม่ต้องไปตลาดแล้วจ้างงานนี้ กล้วยนี่ก็คือออกตลอดเลยเนาะ เวลาฝนตกแล้วพอแดดออกมาเนี่ยมันแบบจ้ามากเลย โอ้โหแล้วนี้มันจะแบบรกรุงรังมากแล้วจ้าไม่ได้เข้าสวนนาน ตะไคร้เนี่ยเหมือนป่าแล้ว มันแบบเหมือน ยักษ์คาไปแล้วอ่ะ มันฟูมาก โอ้พี่น้องไตเก็บเองแล้วนะจ้าดู คุณนายเราก็มาเก็บผัก เอาไม่วิดออกจากไหนเนี่ย มันทีเลยใหญ่ออกมาทางหาจันออกอีกก็
ตอนมันดีห่างนี่นะ
จันนี่ก็กิมให้ตัดเนี้ย โอ้โห อันนี้หอมนะคะ เวลากินอันสดๆอย่างเงี้ยมันหอมอร่อย กว่าที่แบบว่าเราแกงนะคะ แกงใส่ถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์เนี่ย ยิ่งเหมาะขนาดเลยพี่น้อง มันเป็นฤดูฝนเหรอคะเนี่ยคุณนาย จริงๆแล้วฝนมันอันนี้มาก ฝนมันมาทุกวันเลย อุ้ยลูกไหน ลูกไหนลีแม่ คุณนายน้องมาตุลู มากัดกินให้ดูหน่อย เร็วๆ <laughs> ลูกไหนจ้า เอาลูกไหนดี โอ๊ย
แปลว่า
สุกเอานอกหมักมานะ นี่ไง
ยังไงสุกมาก
อ๋อเหรอ ลูกไหนพี่น้องไตใส่กางเกงไทยใหญ่จ้าดูโอ้น้องน้ำหนักมันก็เหลือดู
กำตังนอก
ผลไม้ในสวนของเราก็มีจ้า
เดี๋ยวจะชิมดูเลยครับ
คือแบบมันกินสดๆได้เลยเพราะว่ามันแบบน้ำฝนมาแล้วมัน โอ้โหพี่น้องไต้ทำไมหน้าใสจังเลยอะใช้อะไรคะเนี่ย
อืม ใช้แอมพูลินครับผม
อันแน่ ดู
อืม
เนื้อก่อนเน้น กัดเลยจ้ะน้องแบงค์อยากจะกินอุ้ย
อืม อร่อยนะอืมหวานมากเอออร่อยมาก
ลูกไหน หวานใช่ป่ะ หวานเอาสมาฝั่งนี้หน่อย คือแบบมันไปไม่ได้ <laughs> อันนี้เด็ดมาแล้ว อือหือ ทำไมปีนี้ดกเยอะมากต้นมันมีแค่เนี้ย
เอาไปขายได้เลย
โอ้ย จริงๆนางแปงก็คือแบบกัดได้เลยแต่ว่าแค่ไม่อยากจะกัด อ้าวไม่ได้เดี๋ยวเหล็กมัน หลุดออกมาแล้วคุณหมอจะปรับนะคะ เดี๋ยวคือแบบไปเอามีดแล้วก็หั่นค่อยกิน พี่น้องไปติดใจแล้วใช่ไหมที่เรียกมากินเนี่ยเอาอันนี้หน่อย คือแบบเด็ดมาแล้ว
โอเค ดูครับ <laughs> เห็นหน้าไหม
ไม่เห็นเลย โอ้โหอืย่างฟินเลยจ้า
อ ม อืม
นางแปงเปรี้ยวปากเลย
อืม อร่อยมากเลยครับ
ปันเต้นจ้าน้อง
อืมอร่อยจริง
คือต้นอ่ะจะอยู่ตรงนี้เองนะเนี่ยมันแบบ ถ้าติดตามน้องแป้งอ่ะก็จะเห็นนะคะเพราะว่าน้องแป้งเคยมากินอุ้ยใบบัวบวก วันนี้ซีรีส์น้องแป้งอยู่บ้านเชียงตุงจ้าใบบัวบวกก็คือแบบออกธรรมชาติเลยอุ้ยน้องปลาเรายังมี เบาหน่อยเบาหน่อย เบาเบาเบา เอาลงไปแล้ว นั่นนั่นนั่นชุบชุบชุบ ฮัลโหล น้องปลาจ้าเยอะมากเลย แม่ปลาทำไมมันเยอะจังอะ โหแต่ว่าฝนตกนะน้ำนี่คือล้นอ่างแล้วก็จ้า <laughs> ล้นหนอง แม่ปลาออกมาน้ำ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตกใจอะไรอะ น้องแป้งไม่ได้มาดูเป็นปีแล้วกันเนี่ย น้องปลานะคะแล้วก็ยังมีผักขาวตองด้วยนะเนี่ยดูเห็นบอกน้องแป้งชอบกินมากนะจ๊ะผักขาวตองเนี่ย คือแบบมันก็จะมีรากด้วยถ้าชอบกินใบยอดแบบนี้ก็จะหอมอร่อยนะคะ เฮ้ยอ้าวพี่น้องไปกินลูกไหนไม่หยุดแล้วจ้ะ วันนี้จะได้กินหมูกระทะไหมแค่นั้นแหละ มันไม่โฟกัสเลยโอ้น้องปลาเยอะมาก คือวันนี้เนี่ยจะมีผักอะไรอีกเนาะนี่ไงคุณนายยอดฝักแมวอ่ะอันนี้ก็กินได้นะจ๊ะน้องแป้งเด็ดก่อน ไปกินกับหมูกระทะ โอ้ย น้อง
กินเอาเนื้อ มาเดี๋ยวกิน
เอา
บอดี้เยอะมาก
ไม่เกียงไงก็
คุณนายไม่ให้กินหมูกระทะแล้วเด็ดอะไรก็ไม่รู้ผักหวาน
อันนี้ก็เกียงเสร็จพัก
เอาเหรอ
นั่นเนื้อ
แกงเนื้อหมู โอ้โหเด็ดแม่อันพักนะไก่นั่งใส่จ้อมอร่อยนั่นโอ้โห
ไปห้องพักยังพักเนื้อไก่เหมือนเลย
เนื้อไก่อันนี้ผักหวานนะผักหวานอ้อย
ผักหวาน ผักหวานออย ผลไม้ก็มีนะจ๊ะ อันนี้แบบ น้องเดี๋ยวน้องแป้งเก็บยอดผักแมวเอาโอ้ยคุณนาย
ในจ้อมเนี่ยก็ไก่เฮ็ดน้ำพริกตาแรงกินจังย่ำเนี่ย
โอเคอยากกินผักน้ำพริกตาแดงมากเลยกินแล้วตาจะแดง กินแล้วตาจะแดง
เรามีบงกันเนาะที่นั้น
โอ้ยมีตัวอันนั้นแหละคือแบบธรรมชาติของแท้เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเราก็ปลูกที่แบบว่ามันอันนี้เลยแหละ
ฮัลโหลมันก็คือกินนะ
พักหน่อย
ผักน้อยกำไตเขาว่าที่ห้องว่าผักน้อยเนี่ยค่ะเนาะ
เนี่ย
ต้องไปอยู่ไกลนิดนึงก็ได้
มันจำเนาะ
โอ้ย ฟังเสียงรถคุณพ่อนะคะมาแล้วเพราะว่าคือแบบในหมู่บ้านเนี่ยนอกจากรถคุณพ่อแล้วเสียงแบบนี้ไม่มีฟัง
นักเหนือเยอะเลย
แน่นอนคุณพ่อกลับมาแล้วเราต้องรีบไปแกงผักแล้ว คุณพ่อไปทำสวนถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์แล้วนะคะจะครบรอบ1 ปีแล้วจ้าทุกคนปรบมือเย้ เดี๋ยวรีบเก็บไปแกงก่อนนะคะเนี่ย มันยอดอ่อนๆแบบนี้อร่อย เพราะมากินหลายตอนมากแล้ว เนาะคุณนายเนาะ
ที่ไหนก็มีทางอินเนาะ
คือแบบได้กินยาวมากอะเวลาเราปลูกไว้ในสวนเนี่ยอันนี้คือแบบ
ที่ไหนก็มีทางอินนะ
ตลาดสวนครัวในบ้านเรานั่นเองนะคะเดี๋ยวเราขอเก็บก่อนนะคะพี่น้องตึ๊ดๆมาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่น้องอยากได้ มาแล้วนะคะก็ต่อจากเมื่อตอนเช้าเนี่ยเราอยากจะกินหมูกระทะนะคะรอยันตั้งแต่พระอาทิตย์จะตกดินแล้วก็ช่วงเย็นๆนะคะเราก็เลย จะได้กินตอนนี้หิวมากน้ำลายไหลยั่วยั่วแสงได้ไหมคะเนี่ยคือมืดแล้วนะคะก็ อันดับแรกเนี่ยเราก็เด็ดผักเด็ดอะไรเรียบร้อยแล้วนี่มีหมูชิ้นหมูที่เราได้มาเนะเจ้า แล้วก็น้องแป้งเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินมันฝรั่งด้วยนะคะรู้สึกว่ามันดีค่ะแล้วก็มีไส้กรอกแล้วก็วุ้นเส้นน้ำจิ้มนี่คือต้องเด็ดนะจ๊ะ เนี่ย แดงยั่วยั่วยั่วจ้าแล้วก็ อะไรคะ
ผัก
ผักนะคะ โอ้ยทำไมถ้วยมันเป็นอย่างนี้คะ น้องแป้งก็จะมา กินดูสักชิ้นหนึ่งก่อน คือมันไหม้แล้วอ่ะกลิ่นหอมออกมามากเลย ขอชิมขออนุญาตชิมก่อนนะคะ แล้วก็เราจะแบบ กินชิวๆเพราะว่าบรรยากาศแบบนี้นานมาแล้วที่เราไม่ได้กิน สิ้นเดินอ๋ออยากกินหมูกระทะ เนี่ยดูอันนี้ก็เป็นหมูปิ้งธรรมชาติที่แบบกับไม้นะคะ ใช้เป็นไม้เอานะคะ เนี่ยได้นะคะ ทุกคนให้กับ พระเอกร้านอยู่ของเรานั่นก็คือป๊าป๊าของเรานั่นเอง หมูได้หรือยังอ่ะอยากกินแล้ว ได้หรือยังอ่ะ มันน่ากินมากเลย มันนะคะ มัน กรอบ ขอสักชิ้นหนึ่งได้ไหม ได้หรือยังเนี่ย
สุกยังสุกยังเอ่ย
สุกยังอ่ะ เตรียมมาลาชาซาเลมคาปาบู อยากกินแล้วอ่ะขอกินผักจิ้มกับน้ำพริก
สุกยัง
น้ำจิ้มอร่อยมากทำเอง ชมเองไม่ใช่นะคะ อร่อยของจริง รอแป๊บนึงหมูยังไม่สุกแป๊บนึงนะคะ